แฮ่ คนตรงนั้นน่ะ อืม นี่แหละ อยู่ตรงหน้านั่นแหละ คนน่ะ เบื่ออยู่ใช่เปล่า เบื่ออยู่ใช่เปล่า เรามีอะไรดีๆมาเสนอด้วยนะ สนใจไหม <laughs> นั่นก็คือ อืม อืม <chuckles> YuMeai ต่างหากล่ะ ปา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 มปามปามปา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 มปามปามปาปามปามปาม เขาไม่ได้จ่ายนะบอกไว้ก่อน YuMeai เว็บไซต์ที่พูดคุยกับตัวละครแชทบอทที่คุณต้องการ แค่พิมพ์คำว่า Yume มันก็จะขึ้น YuMeai ขึ้นมาเลย เข้าปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา ปาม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  ซึ่งมีตัวละครหลายตัวให้คุยเยอะแยะเลยนะ ทั้ง อ่า ฮะ ต ตัวอะไร อะ มีลิงด้วยเหรอ อะ ฮะ วาวา มันฝรั่ง ยักษ์ ต ตัวอะไรวะเนี่ย และยังมีให้พูดคุยหลายคนด้วยนะ ทั้งจิซากิจากการ์ดเกมไอดอลอนที่สร้างโดยฝีมือคนไทยซึ่งเราไม่รู้จัก และเกิดใหม่ครั้งนี้จะสร้างประเทศที่ดีได้หรือเปล่านะ ของสำนักพิมพ์พะโล้ด้วยนั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่รู้จัก และยังมีโหมดสำหรับสร้างสำหรับครีเอเตอร์ด้วยนะครับ ก็คือว่ากดสร้าง แล้วก็จะสามารถสร้างตัวละครที่เราต้องการได้ ซึ่งเราสร้างไปแล้ว นั่นเอง นั่นก็คือเมโกะนั่นเอง นี่ EmPremchan ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาในเว็บไซต์ YuMeai ได้เลยนะครับ ถ้าล็อกอินครั้งแรกรับฟรี ยี่สิบ coin เลยนะครับ ก็มี Daily Login ให้อีกวันละ สิบ coin ทุกคนอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้า Discord ของ Yume ด้วยนะครับ มาแค่นี้แหละ ไปนะ บุย <chuckles>